สวัสดีค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านที่ปลอดภัยในโครงการพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว บรรยากาศเงียบสงบใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกใกล้เมือง มาดูบ้านหลังนี้กันค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นในโครงการกุลพันธ์วิลล์สิบหก สันกำแพงสายใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่ดิน หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยมากกว่า สามร้อยสามสิบ ตารางเมตร เพราะว่าเจ้าของต่อเติมเพิ่มเองอีกด้วยค่ะ จอดรถได้สองคัน มีสองห้องรับแขก มีครัวฝรั่ง เคาน์เตอร์บาร์ ครัวไทย มีห้องนอนชั้นล่าง พร้อมห้องน้ำในตัวอีกหนึ่งห้องค่ะ มีห้องแม่บ้าน ห้องน้ำแยกด้วย ชั้นบนนะคะ มีสามห้องนอน พร้อมห้องน้ำในตัว รวมทั้งหมด สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าครบ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ต้องการขายด่วนในราคา เก้าจุดห้า ล้านบาท ไปตลาดเจริญเจริญ ห้า นาที โรงเรียน Unity Concord เอ ซี ไอ เอส สิบสอง นาที สนใจสอบถามรายละเอียดโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สาม สอง สี่ เก้า หก ได้เลยค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนค่ะ